ขอเจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะมาแสดงธรรม ในอรรถกถาธรรมบทเรื่องอานันทเศรษฐี อานันทเศรษฐีนี้เป็นเศรษฐีผู้มีทรัพย์มาก มีบุตรชายเพียงคนเดียวคือมูลสิริ เศรษฐีนี้ก็มักจะสอนบุตรชายและญาติญาติบริวารทั้งหลายว่าเราใช้จ่ายไปทุกวัน ทรัพย์นี้ก็จะหมดไป เราไม่ควรทำตัวเป็นคนใจกว้าง ไม่ควรที่จะช่วยเหลือใคร ควรรักษาทรัพย์ที่มีอยู่ไว้ให้นานที่สุด ควรหาทรัพย์ใหม่เข้ามาเพิ่มอย่าให้ขาด แม้จะสอนบุตรชายและบริวารอยู่อย่างนี้ เขาก็ไม่ไว้ใจใครเลย เขาจึงได้นำทรัพย์5ส่วน เอาไปฝังดินไว้ โดยไม่บอกกับใคร เมื่อเวลาใกล้จะตาย ด้วยความตระหนี่ในทรัพย์นั้น ก็ไม่บอกแก่บุตรชาย ไม่บอกแก่ใครๆเลย แล้วก็ตายไป ก็ไปเกิดในท้องของหญิงจันทาน เมื่อเขาไปอยู่ในท้องของหญิงจันทานนั้น คนจันทานทั้งหมู่บ้านที่ไปขอทานด้วยกันกับหญิงนั้น ก็ไม่ได้ทรัพย์ไม่ได้อาหารกลับมาเลย พวกคนจันทานจึงปรึกษากันว่า พวกเราคงมีคนกาลกินีเกิดขึ้นในหมู่ของพวกเรา ก็จึงคิดค้นหาคนกาลกินีนั้น โดยการแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มไหนที่ไปขอทานแล้วไม่ได้อะไรกลับมา แสดงว่าคนกาลกินีอยู่กับคนในกลุ่มนั้น ก็แบ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายเหลือหญิงตั้งครรภ์นั้นคนเดียว จึงทราบว่าหญิงตั้งครรภ์นั้นเป็นคนกาลกินี ก็ไล่หญิงตั้งครรภ์นั้นออกจากหมู่บ้านไป เมื่อหญิงตั้งครรภ์นั้นไปขอทานอยู่คนเดียวก็ไม่ได้อาหารอะไร กลับมาต้องให้สามีไปขอทานเพื่อมาช่วยเหลือ จนกระทั่งคลอดลูกชายออกมา ลูกชายนั้นก็หน้าตาอัปลักษณ์เหมือนปีศาจ เวลานางอุ้มลูกไปขอทานก็ไม่ได้อะไรเลย นางต้องทิ้งลูกชายนั้นไว้อยู่ที่บ้าน แล้วเดินไปขอทานคนเดียวจึงจะได้อาหารกลับมาเลี้ยงลูกบ้าง เมื่อลูกนั้นโตพอช่วยเหลือตัวเองได้ นางก็สอนวิธีการขอทาน และก็บอกโรงทานต่างๆ เพื่อให้ลูกสามารถเลี้ยงชีวิตตัวเองได้ และนางก็กลับเข้าไปอยู่กับพวกจันทานในหมู่บ้านของตัวเอง เด็กนั้นเที่ยวขอทานได้บ้างไม่ได้บ้าง ตามกฎของกรรมที่ตัวเองทำไว้ เพราะเนื่องจากตัวเองไม่เคยให้ทานจากใครเลย ก็จึงไม่ค่อยได้อาหารอะไร เมื่อผ่านมาหน้าบ้านของเศรษฐีมูลสิริผู้เป็นลูกชาย ก็นึกขึ้นมาได้ว่า เราเคยเกิดเป็นอานันทเศรษฐี บ้านนี้เป็นของเรา จึงพยายามเดินเข้าไปในบ้าน แต่ถูกคนใช้ทุบตีและโยนออกมานอกบ้าน พอดีพระศาสดาเสด็จบิณฑบาตมาพอดี ก็จึงตรัสเรียกมูลสิริผู้เป็นลูกชายของอนันทเศรษฐีออกมาว่า เด็กคนนี้คือพ่อของเธอในอดีตชาติ มูลสิริเศรษฐีก็ไม่เชื่อว่าเด็กคนนี้คือพ่อของตน พระพุทธเจ้าจึงบอกให้อานันทเศรษฐีจงบอกที่ซ่อนขุมทรัพย์ทั้ง5แห่ง แก่มูลสิริ พอมูลสิรินั้นไปขุดก็ค้นพบขุมทรัพย์ทั้ง5แห่งนั้น จึงได้เข้านับถือพระศาสดาและเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน และเลี้ยงดูอานันทเศรษฐีนั้นตามสมควร สรุปแล้วจะเห็นได้ว่าเนื่องจากผลของกรรมที่อานันทเศรษฐีนั้นไม่เคยให้ทรัพย์ ไม่เคยให้ความช่วยเหลือแก่ใครเลย เมื่อตัวเองมาเกิด ก็มาเกิดในที่ที่กันดารแล้งแค้น เวลาไปขอให้ใครช่วยเหลือ ก็ไม่สามารถได้รับการช่วยเหลือนั้น และท้ายที่สุดนี้ด้วยพระราเดชานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัย พ่อแม่พระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย รวมทั้งบุญบารมีกุศลที่ท่านทั้งหลายได้อบรมสั่งสมมาโดยลำดับ นับจนถึงวาระขณะนี้ จงมารวมกันเป็นกำลังพันบันดาลให้ท่านทั้งหลายปราศจากสัมภโรคาพาธภัยพิบัติอุปสรรคอุปทวะอันตรายนานับประการ ให้ได้ประสงค์สิ่งอันงดงามตามที่ปรารถนา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้